ไม่ต้องไปยิมค่ะ ดูอีจอร์จมาขุดหิมะให้ ขับมาได้ทั้งวันนะคะ ไม่เป็นอะไรนะคะ ติดลมหน้าบ้านค่ะ สำหรับคนไทยที่อยู่ในเมืองหนาวนะคะ อย่างชิคาโก้นะคะ ต้องมากวาดหิมะค่ะ แล้วดูหิมะดู look at this เต็มเลยค่ะ ประมาณ 8 นิ้วได้นะคะ ไม่รู้ว่าจะออกได้ไหมวันนี้ สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนวูดดี้ดีแต่เที่ยวเองค่ะ ผมยุ่งไปหน่อยนะคะ ตอนนี้กำลังจะออกไปทำงานนะคะ แต่ว่าวันนี้ชิคาโก้นะคะ อากาศ 10 ฟาเรนไฮต์นะคะ หนาวมากๆนะคะ แล้วที่สำคัญตอนนี้หิมะก็กำลังตกนะคะ ซึ่งคาดว่าวันนี้จะตกทั้งวัน ตกตั้งแต่เมื่อคืนนะคะ นี่วูดดี้กว่าจะฝ่าหิมะออกมาได้นะคะ ก็ยากลำบากนิดนึงนะคะ เพราะว่ามันสูงเกือบหัวเข่าเราได้นะคะ ซึ่งก็ถือว่าสูงเหมือนกันนะคะจะให้ดูบรรยากาศ คนมืดไปเนี่ย ตอนแรกว่าจะไม่ทำ vlog แล้วค่ะ ทีนี้ว่าเห็นหิมะมันตกวอดอก็เลยจะเอาสภาพตอนหิมะตกมาให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะ ที่เมืองชิคาโก้นะคะว่ามันมีสภาพเป็นยังไง แล้ววูดดี้เนี่ยต้องขับรถตอนหิมะตกเนี่ยสภาพบ้านเมืองเป็นยังไงนะคะ ก็เดี๋ยวตามวูดดี้มาเลยค่ะ ตอนนี้วอดอมาส่งเดลิเวอรี่นะคะ ซึ่งตอนนี้หิมะตกหนักมากเลยค่ะ และรถแต่ละคันนะก็จมกับ หิมะอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งตอนนี้การเดินทางเนี่ยมันลื่นแล้วก็ดูอันตรายมากเลยนะคะทัศนวิสัยการมองเห็นเนี่ยลำบากมากเลยค่ะตอนนี้นะคะ อันนี้ก็จะให้เห็นนะคะว่าการเป็น food delivery หรือว่าเป็นแบบ driver อย่างที่อเมริกาเนี่ยนะคะ งานมันเหมือนจะง่ายนะคะ แต่ว่า ถ้ามีสภาพอากาศที่ย่ำแย่นะคะ คนที่ส่งอาหาร delivery นะคะ เป็นงานที่หินงานหนึ่งเลย ค่ะตอนนี้ดูนะคะ ดูสิคะแบบว่าตอนนี้ลมแรงมากเลยค่ะ แล้วก็ พอค่ะ เห็นนะคะคุณลูกค้าก็หิวข้าวทั้งวันนะคะ วันนี้ตั้งแต่เดินเข้ามาในร้านนะคะ ก็สั่งเดลิเวอรี่ไม่หยุดในอเมริกาช่วงนี้นะคะ ก็เป็นช่วงที่พายุกำลังเข้านะคะในประเทศนะคะ ทั่วทั้งอเมริกาตอนนี้ก็ มีอุณหภูมิที่ต่ำนะคะ แล้วก็มีหิมะ เกือบทั่วทั้งประเทศนะคะ แม้กระทั่งเท็กซัสเป็นรัฐที่ไม่ค่อยจะหิมะตกปีนี้ก็ตกค่ะ ตอนนี้นะคะ สภาพถนนแบบแย่มาก แย่มากค่ะ แบบรถนี่วิ่งได้ไม่เกินแบบ 30 ไมล์ แต่เราก็ต้องรักษาระยะห่างจากรถคันข้างหน้านะครับ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าถ้าเราเบรกเนี่ย มันจะหยุดไหมหยุดแบบ มันจะไปชนเขาไหมเพราะมันน่าจะไถลได้นะฮะ ตอนนี้นะคะทางร้านของวูดดี้นะคะ เจ้าของร้านก็บอกว่าไม่ต้องส่งแล้วค่ะ เพราะว่าอากาศมันแย่มากนะคะ ก็ดีใจค่ะ ตอนนี้วูดดี้เหลืออีก3ออเดอร์ที่ต้องวิ่งนะคะ ดู โอ้ย หิมะ แล้วการอยู่เมืองหนาวนะคะ ใส่ก็ร้อน ถอดก็หนาวนะคะเสื้อผงเสื้อผ้านะคะ เนี่ยใส่เป็นมัมมี่เลยค่ะผ้านงผ้านวมเต็มตัวเลยค่ะนี่นั่งในรถนี่ร้อน แต่พอออกไปเนี่ยหนาวนะคะ ส่วนรองเท้านะคะ ขออนุญาตนะคะ ก็เป็นรองเท้าบูทนะคะ ใส่รองเท้าบูทยี่ห้อนี้นะคะ ซื้อมาจาก Ross นะคะ Dress for Less นะคะ ไม่ต้องซื้อนะคะ เพราะกว่าจะใส่ก็ใส่ยากนะคะพอใส่เสร็จหิมะเต็มตีนเลยค่ะนะตอนนี้นะคะ เท้าเย็นเจี๊ยบเลยค่ะ ออเดอร์สุดท้ายแล้วนะคะ แต่หิมะตกไปอยู่ในรองเท้านะคะ ข้างในน้ำท่วมเลยค่ะ โอ้ยทนไม่ไหวนะคะ ต้องเปลี่ยนรองเท้าดีนะเอาใหม่คู่หนึ่ง สำหรับคนที่เลี้ยงหมานะคะ ก็ต้องเอาหมาออกมาเดินนะคะแล้วสภาพหิมะตกอย่างนี้นะคะ เป็นวอดอ คุณนอนอยู่บ้านค่ะหมาให้มันนอนปวดขี้ไปนะคะ คือที่นี่เวลาเขาเลี้ยงหมานะคะ เขาจะต้องแบบว่าให้พาหมาเนี่ยออกมาเดินมาจูงหมานะคะพาเมื่อกี้เพิ่งเห็นหนุ่มน้อยนะคะ พาหมามาเดินนะคะ หมาก็ อื้อๆนะคะ ในกองหิมะเขาก็ต้องงมงมอึในหิมะนะคะน่าสงสารสงสารนะคะ ดูนะคะ Chicago เขาบอกว่าเมืองนี้เป็น windy city นะคะ windy จริงๆค่ะวันนี้แบบ ลมพัดแรงมากถ้าปลิวอะค่ะ ลมทั้งลมทั้งหิมะโอ้ย เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูนะคะ ตอนนี้แบบ มองไม่เห็นทางเลย สงสัยรถชนมั้งเนี่ย โอ้โห ถลาย นี่นะคะก็เป็นสภาพ ไฮเวย์นะคะ ตอนนี้วอดอใกล้จะถึงบ้านแล้วค่ะ เอาใจช่วยวอดอหน่อยนะคะ อันนี้ ค่ะ นี่ก็เป็นทางแถวบ้านวูดดี้นะคะ เพื่อนๆจะเห็นเลยนะคะว่า ตอนนี้ทางมันแบบ ขาวโพลนไปหมดเลยนะคะ แล้วก็ทัศนวิสัยนี้แบบ ไม่ดีเลยอะค่ะ ขับมาได้ทั้งวันนะคะ ไม่เป็นอะไรนะคะ ติดลมหน้าบ้านค่ะ ไป สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ ก็วัวดอนะคะวูดดี้ค่ะอยู่หลังบ้านนะคะ นี่ คุณแม่แล้วก็จอร์ดนะคะ ก็มาช่วยกันกวาดหิมะนะคะ เพราะว่ามันเยอะมากเลยค่ะ Right, one,
หนึ่ง
สอง
สอง
สาม
สาม
Woo! Oh my goodness.
It's half.
<laughs>
This is a big one.
Yeah.
And then look, look, look inside.
Damn, so high.
People, that's a car inside there, believe it or not.
Right. <laughs> เมื่อวานก็ติดตรงนี้ค่ะ ห้าเหมือนห้าชีวิตในการช่วยนะคะ อยู่หน้าบ้านค่ะ เมื่อคืนหาที่จอดไม่ได้นะคะ ตรงหน้าบ้านวูดดี้เนี่ย ถ้าหิมะมันตกเกิน2นิ้วนะห้ามจอด แต่เขาก็จอดกันเต็มเลยนะทีนี้เห็นไหมคะ ตอนนี้ก็ขอขุดก่อนแล้วก็ <laughs> จะเอารถออกไปค่ะ สิ่งที่วอเราต้องทำในการขุดเอารถออกมาค่ะ ดูอีจอร์จมาขุดหิมะให้ <laughs> ดูรถไม่ไหวแล้ว ครับ นี่นะคะก็เป็นหิมะแถวบ้านนะคะ สูงมากเลยนะคะ สูงถึงเข่าอ่ะเนี่ยเข่าวอดออย่างเนี้ย เหนื่อยมากเลยค่ะวันนี้เพิ่งจะขุดหิมะกันนะคะ ก็ย้ายรถแล้วนะคะ ก็ได้ที่จอดนี่ตรงนี้ แต่กว่าจะจอดได้นะคะ ก็ต้องแบบขุดหิมะเพื่อที่จะแบบว่าจอดรถนะคะ เพราะว่าหลังบ้านวอดอจอดไม่ได้แล้วนะคะ เพราะว่าเขายังไม่มาคลีนหิมะ วันนี้ เหนื่อยมากเลยค่ะ แล้วกว่าจะจอดตรงนี้ได้นะคะ เห็นแบบง่ายๆอย่างเงี้ยนะคะ มันติดหล่มหิมะ มันแบบล้อมันฟรีมากเลยค่ะ ล้อมันไม่หมุนตามนะคะ ซึ่งตอนนี้วอดอก็บอกพอแล้วค่ะ จบ เสร็จแล้วค่ะ ส่วนรถจอดนะคะ จอดไว้ข้างหลังข้างๆเหมือนกัน หิมะเติม ¿Cómo estás? How you doing? How you feel?
Tired.
Tired?
We're tired. I thought it was my day off,
Now yeah.
but it doesn't feel like the day off.
I know, right?
Since yesterday when you arrived to here and you got stuck.
Sorry. Oh, there's one here. I don't know why we don't park here. What? เพิ่งเจอที่จอดตรงนี้ <laughs> ถ้าใครเห็นว่าเขาเนี่ย clean spot แล้วเอาเก้าอี้มาวางนะคะ อย่างนี้นะคะ ห้ามไปจอดเลยนะคะ รถอาจจะโดนแบบว่า ยางอาจจะรั่วนะคะ กระจกอาจจะทะลุแตกได้นะเนี่ยค่ะก็จะเห็นกระป๋องเหลืองๆนะคะ คือเขาจองที่ไว้แล้วนะฮะ ใครมาจอดไม่ได้เลยนะฮะ นี่ก็เป็น หลังบ้านวอดอนะฮะ เพื่อนๆ ตรงนี้คือหล่มที่วอดอติดนะฮะ ก็ยังกลัวอยู่จนถึงทุกวันนี้ไม่กล้าขับเข้าไปหลังบ้าน จอดมาขุดวันนี้วันที่3แล้วนะคะ ขุดหิมะกัน มาขุดหิมะตรงนี้นะคะ เพื่อที่เราจะมาจอดรถนะคะ ที่ลานจอดรถเพราะว่าmanagement ของตึกนี้นะคะ เขาไม่ยอมมาขูดหิมะนะคะ ก็ต้องขูดกันเองนะคะ ดูรถของ neighbor ข้างๆนะฮะ อันนี้ก็ที่จริงตรงนี้ก็เป็นที่จอดรถนะคะ แต่ว่าหิมะเต็มเลย เนี่ยตรงออกตรงนี้ก็จะติด น่ากลัวมาก <sighs> ตอนนี้พักค่ะทำ vlog เพราะว่าพักก่อนนะคะหายใจไม่ทัน เป็นไงบ้างคะเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนอยากมาเล่นหิมะที่ชิคาโก้ยังคะโอ้ยตอนนี้วอดอนอนเล่นอยู่ที่เตียงแล้วค่ะไม่ไหวแล้วค่ะ ปวดไปทั้งตัวเลยระบมมากเลยค่ะไม่ต้องไปยิมแล้วค่ะเพราะว่าขุดหิมะกันทั้งวันทั้งคืนกับจอร์จนะฮะแล้วก็รถติดลมหิมะหลายรอบมากปีนี้แบบโอ้ยเหนื่อยจริงๆกับหิมะทั้งหนาวทั้งเหนื่อยกับการขุดหิมะวันนี้ก็เลยพอก่อนนะฮะหวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบคลิปนี้นะฮะขอขอบคุณเพื่อนๆนะคะที่ดูมาจนจบนะคะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้วอดอกันเลยนะฮะเป็นกำลังใจให้วอดอด้วยยังไงก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะคลิปนี้วอดอขอจบเพียงแค่นี้ขอพักผ่อนกันนะคะเท่านี้ก่อนละบาย